ตัดถุงใต้ตาแล้วโรคตาสั้น หางตาก็รั้ง แบบนี้ต้องแก้ยังไงดี
หมอคิดว่าการที่ตารั้งหรือตาดูสั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากผังผืดที่มันดึงรั้งค่ะ อาจจะเกิดจากการวางแนวแผลที่หมอจะลงมีดเนี่ยไม่เหมาะสมค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหนังตาบนกับหนังตาล่างเนี่ยมันมีขอบเขตอยู่นะคะ ที่เราจะอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าหมอเนี่ยจะสามารถประเมินได้ ดังนั้นเนี่ยหมอจะเป็นคนประเมินให้ว่าควรจะลงมีดส่วนไหนค่ะ ถึงจะเหมาะสมแล้วก็เกิดการดึงรั้งน้อยที่สุด การลงมีดที่เหมาะสมนะคะ ก็คือลงชิดแนวขนตาค่ะ แล้วก็ไม่เกินขอบเขตรอยต่อระหว่างหนังตาบนกับหนังตาล่างเยอะจนเกินไปค่ะ ก็คืออย่างเช่นเอ่อจะเป็นแนวนี้นะคะ ชิดแนวขอบขนตา แล้วก็อาจจะลงเฉียงมานิดนึงเพื่อไม่ให้มันเกินขอบเขตรอยต่อของหนังตาบนและหนังตาล่างค่ะ แนะนำว่าการผ่าตัดแบบแผลในจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดีที่สุดค่ะ การผ่าตัดแบบแผลในเนี่ยนะคะ เราจะไม่จำเป็นจะต้องผ่านชั้นเนื้อเยื่อที่ประกอบด้วยชั้นไขมันใต้ผิวหนัง ชั้นกล้ามเนื้อ ดังนั้นเนี่ยการบาดเจ็บเนี่ยจะน้อยกว่าทำให้เกิดการเป็นแผลเป็นดึงรั้งเนี่ยน้อยกว่าค่ะ
Doctor Vii Clinic.